สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับดารามาดามอีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะในทางช่อง YouTube มาดามสิมาวางแนวทางของ ฮานอยฮานอยแตกกันทุกวันสายขยันไปฮานอยเป็นจังไดเมื่อวานมีผู้ใดใดผู้ใดตามกับ เลขมีที่มาไหมแตกสามตัวตด สองตัวบน เลขมีที่มาเข้าไปรอบ วี ไอ พี เด้อค่ะเด้อ รอบ วี ไอ พี ออกหนึ่งสามเก้า แตกสามตัวตด เพิ่นให้มาเก้าหนึ่งสามเนาะแล้วก็สองตัวบน เข้าตัวกลับเก้าสาม แต่ว่าเข้าเทิงบนแตกเทิงสามตัวเป็นจังใดสายขยันไปฮานอยกันทุกวันกราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อค่ะเด้อบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆแล้วผู้ที่ตามมา จากทางช่องมาดามคำนวณ Channel มาหามาดามทาง ช่องมานวดเอ่อมาดามคำนวณสองเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้มาแล้ว เอฟ ซี เก่าๆเดิมๆแฟนคลับที่น่ารัก กลับมาหามาดามหลายผู้หลายคนแล้วกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อที่ตามเจอเนาะเพิ่นว่าเจอแล้วมาดามเพิ่นว่าเนาะฮานอยใส่ฮานอยหลายว่าแม่พี่น้องเพิ่นชอบไปกันเพราะว่าไปได้หลายรอบเนาะสี่โมงครึ่งห้าโมงครึ่งหกโมงครึ่งนะ ฮานอย ไปอยากไปน้อยใดไปเลยพ่อแม่พี่น้องไม่เลือกหน่อย สายขยันไปฮานอยกันทุกวันอ่ะยับมาบัดนี้สายขยันไปต่อเฮาผู้ใดสิตามเลขมีที่มา สังเกตสังกาเอาพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ามีทุกวันแล้วไม่มีประวัติให้ดูด้วย เพราะว่าให้เบิ่งไปจุ๊ๆไปเลยเพราะว่าหลายรอบเนาะอ่ะให้เขาคือว่าเขาจบเลย ใบเดียวเลยจัดกันไป เลขมีที่มาให้มาวันนี้รูด สี่หน่อยถึงห้าหน่อยสามกับห้าสองตัวสี่หาง สามห้าสามหก ห้าหกห้าเจ็ดเบิ้ลจะเป็นสามสามห้าห้าสามตัวสามหาง สามห้าหกสามห้าเจ็ดสามสามห้าสองตัวเน้นไปสามหาง เน้นไปโอ้สองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่ห้ารูดที่ห้าเน้นไปที่ห้า หกห้าเจ็ด สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวสามห้าเจ็ดแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขมีที่มาแล้วไปต่อเป็นของใคร เมื่อวานเป็นของน้องดาดาเนาะแต่เอามือว่านซื่นเนาะแตกสามตัวมือเมื่อวานนี่เป็นของเลขมีที่มาอ่ะมื้อนี้สิเป็นของผู้ใด เรามาตามต่อตามติด ต่อไปเป็นของเซียนหนุ่มของเซียนหนุ่มไปรอบปกติแตกบนล่างเด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะเนาะของเซียนหนุ่มแตกทั้งบนและล่างเข้ารอบปกติเพราะว่ามีตั้งสี่รอบห้ารอบรอบปกติห้าโมงครึ่งเนาะ โอ้หกโมงครึ่งเนาะแม่นบ่ แล้วก็ทุ่มครึ่งแม่นรอบ วี ไอ พี แม่นแม่นอ่ะผู้ใดสิไปกับเซียนหนุ่มมื้อนี้ ตามตัวตามติดเซียนหนุ่มให้มารูด สี่หน่วยถึงห้าหน่วยหนึ่งกับสาม สองตัวสี่หางหนึ่งแปดหนึ่งเก้า สามแปดสามเก้าเบิ้ลก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งสามสาม สามตัวสามหาง หนึ่งสามแปดหนึ่งสามเก้าหนึ่งหนึ่งสามสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่หนึ่งเก้าสามแปดสามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียวหนึ่งสามแปดแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของ เซียนหนุ่มแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของ แมวน้อยนำโชคมายับมาบัดนี้แฟนคลับแมวน้อยนำโชค ผู้ใดเป็นแฟนคลับแมวน้อยนำโชคกำลังฮอต แมวน้อยนำโชคกำลังฮอตเมื่อวานเข้าไปสองรอบนะเข้าไปรอบกาชาดแล้วก็เข้าไปรอบ อ่า วี ไอ พี วันนี้วันใหม่ไปใหม่ไปสองรอบจุๆมื้อนี้ไปต่อสตาร์ทรอบแรกเลยรอบกาชาดเนาะ แล้วก็ปิดท้ายให้พร้อมเรียบร้อยศูนย์สามสามศูนย์ตัวเน้นตัวเจาะวันนี้วันใหม่ไปใหม่ถ้าใครจะตาม เลข ของแมวน้อยนำโชคแมวน้อยนำโชคให้มารูดสี่หน่วยถึงห้าหน่วยสี่กับเจ็ดสองตัวสี่หาง สี่เจ็ด สี่แปด แปดเจ็ด สามเจ็ดตัวกันเจ็ดเจ็ดแล้วก็สองเจ็ดสามตัวสองหาง สองสี่เจ็ด สองสามเจ็ดสองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่ แปดเจ็ด สี่เจ็ด สามเจ็ด แคปหน้าจอถ้าใครจะตามแมวน้อยนำโชคสามตัวเน้นไปเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องมีสองหางเนาะค่ะเนาะ สองสี่เจ็ดแล้วก็สองสามเจ็ดนะคะอ่าไปต่อเป็นของใคร กราบขอบคุณขอบคุณแมวน้อยนำโชคที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งสองเล่าพัฒนาลงให้แล้วเด้อของแมวน้อยนำโชคเนาะของเพื่อนสามงวดติดผ่านมาแล้วเด้อแมวน้อยนำโชค ลงให้แล้วของเพื่อนเข้าไปเต็มๆคือกัน ลงให้แล้วเมื่อวานเนาะอยู่ทางช่องมาดามคำนวณ Channel เด้อค่ะเด้อ อ่ะ แต่ผู้ใดยังบ่ท่านได้เข้าไปติดตามชมไปติดตามชมได้ต่อไปเป็นของซองสุวรรณของซองสุวรรณเข้าไปรอบสามัคคี ไปรอบสามัคคีเข้าไปที่สามหาเนาะ มือนี้มือใหม่ไปใหม่ซองสุวรรณให้มา รูดสี่หน่วยถึงห้าหน่วยห้ากับเจ็ดสองตัวสี่หาง สองตัวสี่หางก็จะมีห้าแปดห้าเก้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้า เบิ้ลก็จะเป็นห้าห้าเจ็ดเจ็ดสามตัวสามหางห้าเจ็ดแปด ห้าเจ็ดเก้าห้าห้าเจ็ดสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ห้าแปดเจ็ดเก้าสามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียวห้าเจ็ดเก้าแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของดารามาดามอากาศขอบคุณขอบคุณซ่องสุวรรณที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งซองเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆของดารามาดามได้ไปรอบกาชาดรอบแรกเลยพี่น้องคะเข้าตรงตรงเขาตัวเน้นตัวจอ อันผู้ใดเป็นแฟนคลับของดารามาดามมาตามตัวตามติดกราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามาติดตามชมเนาะ อ่ะเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคันเลขเข้าเลขปังก็ดีใจนำคันเลขบ่เข้าบ่ปังก็กราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องค่ะก็ให้แค่เป็นแนวทาง ของดารามาดามให้มื้อนี้ รูดสี่หน่อยสามกับห้าสองตัวสี่หาง สามหกสามเจ็ด ห้าหกห้าเจ็ดเบิ้ลก็จะเป็นสามสามห้าห้าสามตัวสามหาง ห้าสามห้าหกสามห้าเจ็ดสามสามห้าสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ห้ารูดที่ห้าเน้นไปที่ห้าหกห้าเจ็ด สามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียวสามห้าหก แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ มาดามคำนวณเนาะค่ะเนาะกราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ที่เขามาติดตามชมบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเด้อค่ะเด้อกราบขอบพระคุณหลายๆบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ในประเทศไทยหรือต่างประเทศเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง อ่าต่อไปเป็นของดาดาพารวยต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับดาดาพารวยแตกสามตัวแล้วบ่ไปมื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่เด้อดาดาเด้อ ดาดาพารวยคนสวยในซอยให้มาวันนี้วันใหม่ไปใหม่ สายขยันไปฮานอย ดาดาพารวยให้มาวันนี้รูดสี่นอยถึงห้านอย สี่กับห้าสองตัวสามหางสี่ห้า ห้าหกเจ็ดแปด สาม สองตัวสามหางได้น้องมาดามมาเนาะเว้าถือเป็นบอกพ่อแม่พี่น้องเว้าแล้วหลงหมดลืมหมดคำเว้าเจ้าของ ใจบ่อยู่กับเนื้อกับตัวบ่คุณมาดามเนาะสามตัวมีสามหางแปดสี่ห้า เก้าห้าหกสี่เจ็ดแปดสองตัวเน้นไปหางเดียวเม็ดเดียวเน้นไปที่สี่ห้า สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวแปดสี่ห้าชับหน้าจอ ถ้าใครจะตามของ ดาดาพารวยคนสวยในซอยเอากลับขอบบุญขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ไปต่อเป็นของชอเชษชัยหนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อก็ไม่ผ่าน วันนี้วันใหม่ไปใหม่นะคะ วันนี้วันใหม่ไปใหม่ชอเชษชัยให้มา รูด สี่หน่วยถึงห้าหน่วย แต่ว่าเล่าสตาเพิ่นเข่าเด้อชอเชษชัยเด้อล็อกกิกแล้วก็เซียนหนุ่ม โอซ่องสุวรรณค่ะล็อกกิกเซียนหนุ่มชอเชษชัยแล้วก็เลขมีที่มานะลาวสตานะ เข้าไปซี เซียนพุ่นเด้อพ่อแม่พี่น้องเก็ดเซียนดังกายเครื่องหนึ่งพุ่นเด้ อ่ะผู้ใดสิตามของชอเชษชัยมื้อนี้เข้าแล้วหลุดหลุดแล้วเข้ามีมีถมไปเด้อค่ะเด้อชอเชษชัยให้มาวันนี้รูดสี่หน่วยถึงห้าหน่วยสี่กับหกสองตัวสี่หาง สี่หกสี่เจ็ด หกเจ็ดหกแปดเบิ้ลก็จะเป็นสี่สี่หกหกสามตัวสามหาง สี่หกเจ็ดสี่หกแปดสี่สี่หกสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่สี่หก หกแปดสามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียวสี่หกแปด แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเลขลับนางฟ้าพ่อแม่พี่น้องคะเลขลับนางฟ้าก็ไม่ผ่าน วันนี้วันใหม่ไปใหม่ ลับนางฟ้าให้มาวันนี้รูดสี่หน่อยถึงห้าหน่อย หกกับแปดสองตัวสี่หาง สองตัวสี่หางก็จะมี หกเจ็ดหกแปด แปดเจ็ดแปดเก้า เบิ้ลก็จะเป็นหกหก แปดแปดสามตัวสามหาง หกแปดเจ็ดหกแปดเก้าหกหกแปดสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่หกแปด แปดเจ็ดสามตัวเน้น หางเดียวเม็ดเดียวหกแปดเจ็ดแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของล็อกกิกพารวย คนสวยใจดี ล็อกกิกพารวยก็ไม่ผ่านวันนี้วันใหม่ไปใหม่นะคะ วันนี้วันใหม่ไปใหม่กับขอโทษขออภัยแฟนครับ ของล็อกกิกพารวยเนาะที่บอกไปมื้อนี้มือใหม่อ่ะผู้ใดชอบก็จัดคัดก็ผ่าน เลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทาง ล็อกกิกพารวยให้มา ลาวเออรูดสี่หน่อยเก้ากับศูนย์สองตัวสี่หาง เก้าสองเก้าสามศูนย์สองศูนย์สามเบิ้ลจะเป็นเก้าเก้าศูนย์ศูนย์สามตัวสามหาง เก้าศูนย์สองเก้าศูนย์สามเก้าเก้าศูนย์สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ศูนย์สองศูนย์สามสามตัวเน้นหางเดียวไม่เดียวเก้าศูนย์สองแคปหน้าจอ กราบขอบคุณขอบคุณหลอกจิกเนาะแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณเซียนเซียนทุกท่านที่ให้ตัวเลขแนวทาง แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกราบขอบพระคุณหลายๆคลิปนี้ขอให้ทุกท่าน จงมีแต่ความสุขและโชคดีเอาไว้เจอกันใหม่ พรุ่งนี้นะคะฮานอย คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ